ต่อมาเป็นสีชนิดที่ 2 คือสีที่เป็นวัตถุหรือ pigment เป็นสีที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้ ผลไม้ สัตว์ และอื่น ๆ อีกมากมาย ซึ่งแม่สีหรือสีขั้นที่ 1 primary color ของสีที่เป็นวัตถุนั้นมีด้วยกัน 3 สีได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ส่วนสีขั้นที่ 2 secondary color เกิดจากการผสมสีในสัดส่วนที่เท่ากันของแม่สีจำนวน 2 สี ได้แก่สีส้ม เกิดจากสีแดงกับสีเหลืองผสมกัน สีม่วง เกิดจากสีน้ำเงินกับสีแดงผสมกัน และสีเขียว เกิดจากสีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง ส่วนสีขั้นที่ 3 tertiary color เป็นสีที่เกิดจากสีขั้นที่ 1 ผสมกับสีขั้นที่ 2 ในอัตราส่วนที่เท่ากัน ได้แก่ สีส้มเหลือง สีส้มแดง สีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงินเขียว สีเขียวเหลือง โดยทั้ง 3 ขั้นของสีเมื่อนำมาเรียงต่อกันตามหลักการผสมสีจะเกิดเป็นวงล้อสี หรือวงจรสีนั่นเองค่ะ